สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ TOYOTA FORTUNER ปี 2009 นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minorchange นะครับ ปรับหน้าและท้ายมาเรียบร้อยนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ มือเดียวป้ายแดง หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ภายในยิ่งใหม่มากๆ ชมภายนอกกันไปก่อนนะครับ คันนี้ 2.7 เบนซินนะครับ ขับ 2 ใครที่เน้นหาไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ ตัวนี้สุดฮิตแล้วครับ แล้วก็ปี 2009 นะครับ ราคาเปิดมา ใครจะตัดสดก็เจรจาต่อรองได้เลยครับ เต็นท์อยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์นะครับ บางแค ใครสนใจไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ จะพาไปเช็คที่ศูนย์ก็ยังได้นะครับ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะครับสำหรับใครที่จะผ่อนก็เดือนละประมาณ 10,000 นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับว่าจะผ่อน 5 ปีหรือ 6 ปี ลองเช็คกันดูได้เลย ภายในสวยสมบูรณ์ใหม่มากครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag ABS พวงมาลัย Multifunction ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยสวยสมบูรณ์เนียนๆครับ เรียกว่าถ้าใครชอบทรงนี้รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าใหม่มากๆ และก็น่าสนใจครับ ราคาก็เจรจานะครับ ใครจะตัดสดได้ราคาส่วนลดแน่นอนนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานอึดทนแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานคล่องนะครับสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับ 2.7 นะครับ ตัวนี้ขับ 2 สบายๆนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ลองชมลองเช็คดูได้ครับ หาไว้ใช้งาน หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนคลับแฟนเพจใน YouTube มีคนรีวิวชัดครับ ถ้าใครที่ชอบทรงนี้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ครับ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้ครับ งามๆ สีเดิมบางโรงงานเรียกว่าถ้าใครชอบและหาอยู่นะครับ น่าจะถูกตาถูกใจนะครับ ลองชมดูได้ไปเช็ครถไปทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นโฉม Minorchange นะครับ สภาพสวยครับ อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ ตรวจสอบเช็คสภาพได้เลยสวยๆครับ ลองชมดูเน้นนะครับ ถ้าใครตัดสดไปขอส่วนลดได้เลยครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ก็จะพยายามหารถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ถ้าใครสังเกตช่องนี้ส่วนมากจะเน้นไปที่มือเดียวป้ายแดงครับ เรียกว่ามันตัดสินใจง่ายครับ และรถสภาพงามๆ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อนี่ถือว่าสมบูรณ์ครบเครื่องแล้วครับ ใครที่เน้นหารถนะครับ อาจจะไม่ต้องซื้อของแพงก็ได้ครับ มาดูตัวนี้สำหรับ Fortuner รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สุดฮิตนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ มีแอร์ 3 แถวเย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ ลองชมดูได้เบาะหนังเดิมมาจากโรงงานนะครับ ใหม่ๆเลย ประมาณนี้นะครับ ตกแต่งลายไม้ จอสวยมากครับ กว้างเต็มครับ ใครที่ชอบและหาไว้ใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เผื่อยังไม่เจอคันอื่นมาชมคันนี้ดูก่อนนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารพร้อมโอนนะครับ ถูกต้องกฎหมายหมดครับ รถมือเดียว หน้าเดิมๆหลังเนียนๆครับ ลองชมดูครับ สวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เพจสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ ลองไปทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ TOYOTA FORTUNER 2.7 เบนซิน ปี 2009 นะครับ มือเดียวป้ายแดง ลองเช็คลองชมดูก่อนได้ครับ สวยสมบูรณ์ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ เน้นไปดูรถทดลองขับ